สวัสดีครับ FC หวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับ FC กันคลิปนี้ผมได้นำแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2568 ลงคลิปให้กับ FC ที่กำลังหาข้อมูลแนวทางสลากกินแบ่ง รัฐบาลผมก็ได้นำเลขสูตรที่ได้คำนวณแล้วครับ ประจำ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาสรุปตัวเลขเด่นจับคู่ชุด 3 ตัว 2 ตัวบน และชุด 2 ตารางให้กับ FC ดูเพื่อเป็นแนวทางครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้ แนะนำการคำนวณหาเลขเด่น หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย เพื่อนำเลขตัวเด่นจับคู่ 3 ตัว 2 ตัวบนล่างเป็นแนวทางการหาข้อมูลสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้การ พิจารณญาณในการรับชมครับ ขอบคุณครับ มาดูการสรุปผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2568 กันก่อนครับ ผลการออกรางวัลที่ 1 9 9 4 8 6 5 9 9 4 8 6 5 เลขท้าย 3 ตัวบนครับ 865 865 ครับ 2 ตัวบน 65 65 2 ตัวล่าง 63 63 นี่เป็นผลงวดล่าสุดครับ 16 สิงหาคมครับ มาย้อนดูงวดล่าสุดนะครับ วันที่ 16 กันสักนิดครับ ย้อนดูกันก่อนนะครับ ในงวดประจำวันที่ 16 นะครับ สิงหาคมที่ผมลงคลิปไปนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ในชุดนะครับที่ผมสรุปไว้นะครับในชุด 2 ตัว 2 ตัวบนซึ่งออก 65 ไม่มาครับที่ผมเน้นไป 86 และ 96 ครับ และในชุด 3 ตัวบนครับผมเน้นไป 186 และ 196 ผลกันออกนะครับผลกันออกออก 865 ครับเป็นเข้าชุดนะครับชุดคู่โต๊ดนะครับ ชุดคู่โต๊ดนะครับในชุดนี้ครับ8ชุดนะครับทั้งหมด 3 ตัวบน 8 ชุดครับเข้าชุดคู่โต๊ด ซึ่ง ตามสูตรไว้ตามสูตรคำนวณได้ 586 ครับแต่ผลการออก 865 ครับ FC บางท่านนะครับที่นำตัวเลขนะครับใน ชุด 3 ตัวบน8ชุดนี้ไป ประกอบการก็คงโชคดีครับท่านที่โชคดีก็ยินดีครับท่านที่ไม่มีโชคก็ต้องลุ้นกันต่อวันที่ 1 กันยายนนะครับ มาดูเลขเด่นนะครับ ประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ผมได้นำเลขท้าย3ตัวบนสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดล่าสุดนะครับซึ่งออก 865 มาเป็นแนวทางการคำนวณหาเลขเด่นแต่ละหลักครับโดยที่หลักร้อยครับหลักร้อยผมได้นำเลข8หลักร้อยงวดล่าสุดคำนวณครับหาเลขเด่น ได้เลขจากสูตรที่ผมคำนวณไว้แล้วนะครับผมคำนวณได้นะครับตามสูตร ผมคำนวณเช่นเดียวกับหวยลาวพัฒนาครับสูตรการคำนวณเช่นเดียวกันครับกับหวยลาวพัฒนาแต่ ใน รัฐบาลไทยผมก็สรุปให้กับ FC ดูเลยครับ ให้ดูนะครับหลักร้อยครับตามสูตรคำนวณที่ผมคำนวณไว้ครับ คำนวณได้นะครับนำเลข8คำนวณได้เลขก็คือ1 2 3 6 8 9ครับได้6ตัวนะครับ1 2 3 6 8 9ใน6ตัวนี้ผมได้นำสูตรเทียบชนดึงเด่นครับ ดึงเลข1ดึงเลข3ดึงเลข6ดึงเลข9ครับ1 3 6 9 4ตัวนะครับเป็นเลขเด่นประจำหลักร้อยครับและหลัก10นะครับ ผมนำเลข6หลัก10วลสูตรคำนวณหาเลขเด่นครับได้เลขจากสูตรที่ผม คำนวณไว้นะครับ6ตัวนะครับ6ตัวคำนวณได้มี1 2 3 4 7 8ครับ1 2 3 4 7 8ใน6ตัวนี้ผมได้นำสูตรเทียบชนเพื่อดึงเด่นครับดึงเลข2ดึงเลข3ดึงเลข7ดึงเลข8ครับ2 3 7 8ดึง4ตัว จาก6ตัวเป็นเลขเด่นประจำหลัก10ครับและหลักหน่วยครับ นำเลข5นะครับผมได้นำเลข5หลักหน่วยงวดล่าสุดนะครับคำนวณหาเลขเด่น ได้เลขจากสูตรที่คำนวณแล้ว6ตัวครับใน6ตัวมี2 3 6 7 9 0ครับ2 3 6 7 9 0ได้6ตัวใน6ตัวนี้ครับผมนำสูตรเทียบชนเพื่อดึงตัวเด่นครับ ดึงเลข2ดึงเลข6ดึงเลข7ดึงเลข9ครับ2 6 7 9ดึง4ตัวจาก6ตัวเป็นเลขเด่นประจำหลักหน่วยครับนี่เป็นเลขเด่นนะครับจากสูตรที่คำนวณแล้วครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่1กันยายนครับมาดูการจับคู่ชุด2ตัวบนครับชุด2ตัวบนผมก็จะนำหลัก10 4ตัวครับ2 3 7 8จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับ2 6 7 9จะได้ชุด2ตัวบนสลากกินแบ่งรัฐบาลดังนี้ครับ2วัน10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับ2 2 2 6 2 7 2 9 3วัน10จับคู่หลักหน่วย4ตัวไอ้3 2 3 6 3 7 3 9 7วัน10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับไอ้7 2 7 6 7 7 7 9ครับ8วัน10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับจะได้8 2 8 6 8 7 8 9นะครับทั้งหมดนะครับในชุด2ตัวบนจับคู่ไว้16ชุดนะครับนี่เป็นชุดตรงๆครับ16ชุด ก็ต้องมาลุ้นกันครับว่า16ชุดนี้ จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับใน16ชุดนี้ผมจะ สรุปชุดเด่นให้กับ FC ดูเพื่อเป็นแนวทางครับมาดูที่หลัก10ครับ หลัก10ตามสูตรที่ผมคำนวณดึงเด่นมา4ตัวครับ2 3 7 8ครับ2 3 7 8ผมดึง2ตัวนะครับดึงหลัก10 2ตัวดึงเลข3ตัวหนึ่งครับดึงเลข8ตัวหนึ่งวางที่หลัก10ครับ มาและหลักหน่วยครับตามสูตรคำนวณ จับคู่ไว้ สรุปตามสูตรคำนวณ ตามสูตรนะครับคำนวณได้6ตัวดึงเด่นมา4ตัวครับดึงเด่นมา4ตัวครับ2 6 7 9ครับ2 6 7 9ใน4ตัวนี้ผมเน้นไปที่2ตัวครับ หลักหน่วยเน้น2ตัวครับดึงเลข6นะครับดึงเลข6และดึงเลข9 2ตัววางที่หลักหน่วยครับฉะนั้น ชุดเด่น 2 ตัวบนครับผมจะนำหลัก 10 2 ตัวครับ3และ8จับคู่หลักหน่วย2ตัว6และ9จะได้ชุดเด่น 2 ตัวบนสลากกินแบ่งรัฐบาลดังนี้ครับชุดเด่น 2 ตัวบนครับที่สรุปจับคู่ไว้ก็มี 38 36 39 86 89 4ครับ36 39 86 และ 89 4 ชุด ใน 4 ชุดนี้เป็นชุดสรุปเด่น 2 ตัวบนตัดมาจาก 16 ชุดนะครับชุดเต็ม 16 ชุด สรุปเด่นไว้ที่ 4 ชุดครับ36 39 86 89 จะมาหรือไม่นะครับ มาดูชุด 3 ตัวบนต่อครับในชุด 3 ตัวบนผมก็จะนำหลักร้อยครับดูที่หลักร้อยครับ หลักร้อยตามสูตรที่คำนวณ4ตัวครับ1 3 6 9ครับ1 3 6 9 4 ตัวนี้ดึง 2 ตัวครับดึงเลข1ตัวนึงครับดึงเลข6ตัว1วางที่หลักร้อยครับ ผมจะนำ1ใน6 2 ตัวมาจับคู่กับชุดเด่น2 4ครับ3 6 3 9 8 6 8 9จะได้ชุด3ตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลดังนี้ครับชุด3ตัวบนนะครับที่สรุปจับคู่ไว้ครับ1วางหลักร้อยครับจับคู่ชุดเด่น2 4ชุดครับจะ1 3 6 1 3 9 1 8 6 1 8 9 6วางหลักร้อย จับคู่กับชุดเด่น2 4ชุดครับจะได้1จะได้6 3 6 6 3 9 6 8 6และ6 8 9ทั้งหมดชุด3ตัวจับคู่ไว้8ชุดนะครับนี่เป็นชุดตรงๆ3ตัวบนสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ มาดูการสรุปชุดเน้นชุดรองครับดูที่ชุด2ตัวบนก่อนนะครับในชุด2ตัวบนตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้16ชุดสรุปชุดเด่น4ครับ4ชุดเด่นเป็น3 6 3 9 8 6 8 9ครับชุดเน้นนะครับ เน้นไปที่นะครับชุดเน้นเน้นไปที่89ครับเน้น89ครับเน้น89ส่วนชุดรองรอง39ครับรอง39เน้น89รอง39ครับนี่เป็นชุดเน้นรอง2ตัวบนครับ และในชุด3ตัวบนนะครับในชุด3ตัวบนตามสูตรคำนวณจับคู่8ชุดครับใน8ชุดนี้ชุดเน้นเน้นไปที่689ครับเน้นไปที่689ครับ เน้น689ส่วนชุดรองรองมาที่139ครับรอง139เน้น689รอง139ครับนี่เป็นชุดเน้นรอง ชุด3ตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลมาลุ้นกันครับว่าชุดเน้นรอง2ตัว2ชุดครับ39และ89 3ตัว2ชุดครับ139และ689จะมาหรือไม่และจะอยู่ในกลุ่มชุด3ตัว FC ท่านใดถ้าท่านมีสูตรที่ท่านคำนวณได้ก็ให้นำมาเทียบมาชนกันครับจะได้ตัวเด่นที่ถูกใจตรงใจท่านมากที่สุดครับ มาดูเลขท้าย2ตัวล่างสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่1กันยายนกันต่อครับ งวดล่าสุดครับ16สิงหาคมออก63ครับ2ตารางออก63นะครับมาดูสูตรหลัก10หลักหน่วยครับ หลัก10นะครับผมนำเลข6หลัก10งวดล่าสุดคำนวณครับ ได้เลขจากสูตรที่คำนวณไว้แล้ว6ตัวนะครับที่6ตัวก็มี1 2 3 7 8 0ครับ1 2 3 7 8 0ใน6ตัวนี้ครับผมได้นำสูตรมาเทียบมาชนเพื่อดึงเด่นจาก6ตัวครับดึง4ตัวครับดึงเลข2ดึงเลข3ดึงเลข7ดึงเลขไปครับ2 3 7 8ดึง4ตัวเป็นเลขเด่นประจำหลัก10นะครับ และหลักหน่วยครับ ผมนำเลข 3 หลักหน่วยครับหัวและสูตรคำนวณหาเลขเด่น ได้เลขจากสูตรที่ผมคำนวณมาแล้ว 6 ตัวนะครับ ใน 6 ตัวมี 3 4 5 6 7 8 ครับ 3 4 5 6 7 8 ใน 6 ตัวนี้ผมแนะนำสูตรที่จนดึงเด่นครับ ดึงเลข4ดึงเลข5ดึงเลข6ดึงเลขครับ 4 5 6 7 ดึง 4 ตัวนะครับ เป็นเลขเด่นประจำหลักหน่วยครับ นี่เป็นสูตรคำนวณครับ หลัก 10 หลักหน่วยสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวล่างงวดวันที่ 1 กันยายนครับ มาดูการจับคู่ 2 ตัวล่างครับ ผมนำหลัก 10 4 ตัวครับ 2 3 7 8 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวครับ 4 5 6 7 จะได้ชุด 2 ตัวล่างสลากกินแบ่งรัฐบาลดังนี้ครับ2วัน10จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวครับให้ 2 4 2 5 2 6 2 7 3วัน10จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวครับให้ 3 4 3 5 3 6 3 7 7 วางหลัก 10 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวครับให้7 4 7 5 7 6 7 7 ครับ8วางหลัก 10 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวนะครับให้8 4 8 5 8 6 8 7 ทั้งหมดในชุด 2 ตัวล่างจับคู่ไว้ 16 ชุดครับนี่เป็นชุดตรงตรง2ตัวล่างครับ ใน 16 ชุดนี้ผมจะสรุปชุดเด่นให้กับ FC ดูเป็นแนวทางครับ ดูที่หลัก 10 ครับ หลัก 10 ตามสูตรคำนวณ 4 ดึงเด่นมา 4 ตัวครับ 2 3 7 8 ครับ 2 3 7 8 4 ตัวนี้ดึง 2 ตัวครับ ดึงเลข 3 ตัวหนึ่งครับ ดึงเลข 8 ตัวหนึ่งวางที่หลัก 10 ครับ และหลักหน่วย 4 ตัวครับ 4 5 6 7 ครับ 4 5 6 7 ดึง 2 ตัวนะครับ ดึงเลข 6 ตัวหนึ่งครับ ดึงเลข 7 ตัวหนึ่งครับ วางที่หลักหน่วยฉะนั้นชุดเด่นนะครับ 2 ตัวล่างครับ ผมจะนำหลัก 10 2 ตัว 3 และ 8 จับคู่หลักหน่วย 2 ตัว 6 และ 7 จะได้ชุดเด่น 2 ตารางสลากกินแบ่งรัฐบาลดังนี้ครับ ชุดเด่น 2 ตารางที่สรุปจับคู่ก็มี 3 6 3 7 8 6 8 7 4 ครับ 3 6 3 7 8 6 และ 8 7 4 ชุดใน 4 ชุดนี้เป็นชุดสรุปเด่น 2 ตัวล่าง ชุดตรงๆตัดจาก 16 ชุดมาลุ้นกันครับ 4 ชุดเด่นนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับ ใน 4 ชุดนี้ครับ ชุดเน้นครับ เน้นผมเน้นไปที่ 86 นะครับ เน้นไปที่ 86 2 ตัวล่างครับ ลองที่ 36 ครับ ลอง 36 เน้น 86 ลอง 36 นะครับ นี่เป็นชุดเน้นลอง 2 ตารางสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 กันยายนนะครับ มาดูชุดสรุปฟันธงครับ ผมจะสรุปเลขท้าย 3 ตัวบน 2 ตัวบนและ2ตารางสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 กันยายนให้กับ FC ดูเป็นแนวทางครับ ในชุด 3 ตัวบนครับ สรุปชุดฟันธง 3 ตัวบนเด่นที่สุดครับ เน้นไปที่ 689 ครับ เน้น 689 ครับ รองไปที่ 139 ครับ นี่คือชุดฟันธงครับ 3 ตัวบน 689 รอง 139 ครับ 2 ตัวบนครับ สรุปฟันธงไปที่ 89 รอง 39 ครับ ฟันธง 89 รอง 39 ครับ 2 ตัวล่างครับ สรุปฟันธงไปที่ 86 ครับ รองเป็นที่ 86 รอง 36 ครับ รอง 36 นี่คือชุดสรุปฟันธง 3 ตัวบนครับ เด่นและรอง 2 ตัวบน เด่นและรอง 2 ล่าง เด่นและรองนะครับ ในชุด 2 ตัวนะครับ 89 39 86 36 4 ชุดนี้นะครับ ถ้าไม่ บนล่างถ้าไม่ชุดบนอาจจะลงล่างอะไรครับชุดล่างอาจจะขึ้นบนก็ได้ครับก็ต้องมาลุ้นกันครับว่า4ชุดเด่นครับ8 9 3 9 8 6 3 6 จะมาหรือไม่ครับ มาดูชุดสเรน2ตัวบนล่างครับจากเลขสูตรที่ผมคำนวณจับคู่เด่น2ตัวบนล่างไว้มีเลยครับก็จะมี 36 39 86 89 37 และ 87 ทั้งหมด 6 ชุดนะครับใน 6 ชุดนี้เป็นเลขเด่นชุด 2 ตัว มาได้ทั้ง2ตัวบนทั้ง2ตารางสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่ 1 กันยายนนะครับ นี้เป็นข้อมูล แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผมได้นำลงคลิปให้กับ FC ดูเป็นการประกอบการตัดสินใจ FC ทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณในการตัดสินใจตัวเลขทุกตัวเลขเลขสูตรคำนวณครับสูตรคำนวณสูตรนี้จะมาตามสูตรจะออกตามสูตรที่ผมคำนวณหรือไม่ก็ต้องรอติดตามผลสลากกินแบ่งรัฐบาลกันได้งวดประจำวันที่ 1 กันยายนนะครับขอบคุณ FC หวยเด็ดเลขเด่นรางวัลทุกท่านทุกคนทุกแรงใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวย ที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2568 ลงคลิปให้กับ FC ดูเป็นการประกอบการตัดสินใจฝากกดติดตามครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับ FC ดูเป็นแนวทางในคลิปต่อไปนะครับ FC ท่านใดครับถ้าท่านโชคดีแล้วครับอยากจะให้กำลังใจแอดมินสนับสนุนในการทำคลิปลงคลิปก็มาที่ช่องทางนี้ได้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นช่องทางที่ FC ทุกท่านครับถ้าท่านโชคดีแล้วอยากจะสนับสนุนในการทำคลิปลงคลิปให้กำลังใจแอดมินก็ช่องทางนี้ได้ครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ได้ทำการสนับสนุนตลอดมาครับขอให้โชคดีเฮงๆปังๆกันตลอดไปและขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมขอให้โชคดีกันทุกคนครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ